คือความเป็น Pro Max ก็คือ Pro Max ครับ มันเหมือนกับเราซื้อ BM Series 7 เหมือนกับเราซื้อ Benz S Class อะไรเงี้ย คือมันคือที่สุดของค่าย มันจะมีความหรูหราปาที่ที่ตัวธรรมดาให้ไม่ได้ ไม่ว่าจะผ่านมาแล้วหลายปี 14 Pro Max ตอนแรกเนี่ย ถ้าคุณลองย้อนกลับไปดูได้เลยนะ ในคลิปแบบ 7 ข้อเสียของ 14 Pro Max อะผมด่าเรื่องกล้องไว้เยอะมาก กว่าที่มันจะดีอะหรือกลับมาเป็นปกติได้อะก็คือสมัยที่แบบปลายๆของ 15 Pro Max แล้ว แล้วก็ณปัจจุบันเนี้ยอันเนี้ยเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น อยู่ในเกณฑ์ที่สวยขึ้นแล้วกันผมใช้คำนี้ ถ้าเพื่อนๆจะซื้อมาเล่น ผมจะแนะนำให้ซื้อ 256 ที่แนะนำแบบนี้ไม่ใช่อะไรครับ เวลามันผ่านมาหลาย ๆ ปีเนี่ย 128 มันอึดอัดจริง ๆ ผมพูดจนปากจะฉีกถึงหูตั้งแต่วันที่มันแบบขายแล้วผมบอกว่าเชี่ยอย่าซื้อ 128 และที่หนักที่สุดเลยในการเล่นเกมก็คือเกม Genshin Impact หรือเกมระดับสูงเวอร์อย่างเช่นพวก Zenless Zone Zero พวกเนี้ยคุณแค่ยืนใน map แรกๆอ่ะเปิดเข้าไปใน map เลยนะ ความร้อนจะพุ่งปี๊ดไปเลยครับที่ 40 องศา เทียบเท่าได้เลยกับการเล่นเกม PUBG ไปประมาณ 20 นาที กราสุมันครับกลับมาเจอในครั้งกับการรีวิว iPhone 14 Pro Max ในปี 2025 นะครับต้องบอกก่อนคลิปนี้ทำมาเพราะว่าต่อเนื่องกันมาเลยจากคลิปรีวิว iPhone 13 ในปี 2025 แล้วก็คลิปรีวิว iPhone 13 Pro Max ในปี 2025 คือลงอะไรไปก็ตามแต่เนี่ยก็จะมีคนขอตัวถัดไปใช่ไหมครับ มีทั้ง 14 Pro Max 15 Pro Max ก็เลยคุยกับทีมงานว่าโอเค เดี๋ยวเราจะไปเอา iPhone เก่าๆในออฟฟิศของเรามาไล่อัปเดต แล้วก็ทำรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ดูกัน เพื่อที่ว่าจะได้เป็นข้อมูลหนึ่งในการตัดสินใจเวลาจะซื้อมือถือมาเล่นนะครับหรือบางคนใช้ iPhone 14 Pro Max อยู่แล้วอยากจะอัปเกรดไปเป็น 16 Pro Max จะได้รู้ด้วยว่าคุ้มค่าไหมในการอัปเกรดอะไรประมาณนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับต้องบอกก่อน 14 Pro Max เนี่ยมันไม่มีขายมือหนึ่งแล้ว ดังนั้นถ้าเพื่อนๆจะซื้อมาเล่นก็ต้องเป็นมือ 2 แล้วก็มือ 2 ก็จะต้องเช็คสภาพเครื่องให้มันดีๆ หาร้านที่มันไว้ใจได้ แล้วก็ระมัดระวังครับช่วงนี้ iCloud จำนำระบาดลองไปหาดูข่าวดูอะไรกันเองได้นะครับคือถ้าเพื่อนๆซื้อมาแล้วติดจำนำ iCloud อยู่มีประเด็นแน่นอนก็ระมัดระวังในการเลือกซื้อแล้วกันเนาะ iPhone 14 Pro Max ครับเปิดตัวมาแล้วประมาณ 2 ปี มีหลาย ๆ อย่างที่ณเวลานี้ยังใช้งานได้ดีอยู่ แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่ณเวลานี้เมื่อเทียบกับราคาค่าตัวมือ2ของเขาที่ประมาณสัก 20,000 กลาง ๆ มีหลาย ๆ อย่างที่ไม่คุ้มแล้ว แล้วก็ควรจะเพิ่มเงินไปเป็น 15 Pro Max มือ 2 หรือ 16 Pro หรือ 16 ยังดีกว่าด้วยซ้ำไป เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังกับ 14 Pro Max ในปี 2025 นะครับ เปิดมาที่ข้อดีก่อนแล้วกัน ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนอยากจะฟังข้อดีก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงท้าย ๆ หรือว่าช่วงหลังคลิปเราจะพูดถึงข้อเสียกันนะครับ ข้อดีหลัก ๆ มีอยู่ประมาณ 5 ข้อ ข้อเสียก็มีอยู่ประมาณสัก 5 ข้อเช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็น 5 ข้อใหญ่เลยนะครับ ซึ่งถ้าจะซื้อจริง ๆ ผมแนะนำให้ดูจนจบ แต่ถ้าอยากจะซื้ออยู่แล้ว แล้วมาดูคลิปเพื่อบิวอารมณ์ตัวเอง ฟังแค่ข้อดีไว้ก็ได้ และปิดคลิปแล้วก็ไปซื้อได้เลย ทีนี้ข้อดีอย่างแรกของ iPhone 14 Pro Max ในปี 2025 ก็คือเรื่องของตัวหน้าจอ หน้าจอของ iPhone 14 Pro Max เป็นหน้าจอที่เรียกได้ว่าร่วมสมัยแล้วกัน จริงๆแล้วถ้าเราเทียบกับ 16 Pro Max 16 Pro Max หน้าจอจะใหญ่กว่า แต่พื้นฐานของเทคโนโลยีนั้นเหมือนกัน ดูไกลๆเห็นถึงความต่างไหม ไม่เห็นเลยสาเหตุที่ไม่เห็นเลยเนี่ยเพราะว่าดีไซน์ของ 14 Pro Max ครับ นี่คือหน้าจอใหม่ Dynamic Island ไม่ใช่แค่ หน้าจอใหม่ที่เป็นดีไซน์เท่านั้นนะครับแต่ว่าพื้นฐานของเทคโนโลยีก็เป็นพื้นฐานของเทคโนโลยีใหม่ด้วยเช่นเดียวกันในวันที่เขาเปิดตัวคือหน้าจอของ 14 Pro Max เนี่ยเป็นหน้าจอที่ใหม่มากจริงๆครับอย่างแรกดีไซน์ที่เป็น Dynamic Island จากก่อนหน้านี้ 10 ปีที่ผ่านมาเราใช้ติ่ง notch กันใน 13 Pro Max หรือแม้กระทั่งใน iPhone 16e ก็ตามแต่ก็ยังเป็นดีไซน์แบบเก่าอยู่แต่นี่คือดีไซน์แบบใหม่และก็เป็นตัวแรกนี่คืออย่างแรกอย่างที่ 2 ตัวหน้าจอของเขาเนี่ยนะครับเป็นหน้าจอแบบ Retina Display คือจอตัวนี้ครับมันจะเป็นจอที่สามารถ Adaptive Refresh Rate ได้แล้ว และปรับเปลี่ยนได้เองตามแอปพลิเคชันที่กำลังเล่นอยู่ ดังนั้นการประหยัดพลังงานความ smooth ของ frame rate 14 Pro Max จะให้ได้มากกว่า รวมไปจนถึงปัญหาของ 13 Pro Max ที่เราเจอกันก็คือจอเขียว 14 Pro Max เป็นน้อยมาก หรืออาจจะไม่เจอเลยก็ว่าได้ แต่นี่คือสิ่งที่แบบหลายๆคนอาจจะไม่ได้รู้กัน อีกอย่างหนึ่งที่เป็นจุดเด่นมากๆ แล้วก็ผมเองเนี่ยใช้งานบ่อยโคตรๆเลยคือ หน้าจอของเขาเนี่ยค่าความสว่างสูงสุดอยู่ที่ 2,000 nit จอ 14 Pro Max เนี่ยถือว่าเป็นตัวตั้งต้นเลยที่ทำให้จอของ iPhone สว่างขึ้นมาถึงระดับ 2,000 nit และมันมีประโยชน์มากๆ เวลาเราใช้งานกลางแจ้ง รวมไปถึงฟีเจอร์ที่ผมในฐานะคนใช้งาน Android ชอบโคตรๆคือฟีเจอร์ Always on Display อันนี้แล้วแต่คนใช้นะ ส่วนตัวผมแล้วผมใช้ผมเลยชอบ แต่ถ้าคุณไม่ได้ใช้เลย อันนี้ก็ไม่ว่า แต่ผมชอบมาก แล้วก็รุ่นก่อนหน้าเนี่ยไม่มี โดยสรุปแล้วข้อดีของ iPhone 14 Pro Max ที่ผมชอบมากๆ อย่างแรกเลยคือหน้าจอใหญ่เบิ่ม refresh rate 120 แล้วก็ adaptive refresh rate ได้ ความสว่างสูง always on display ที่สำคัญครับ กินพลังงานน้อยและดีไซน์แบบนี้มันยังร่วมสมัยไปได้อีกยาวนาน อย่างที่2ครับที่ทำให้ iPhone 14 Pro Max น่าใช้มากๆแม้ว่าจะผ่านมาแล้วหลายปีนะครับก็คือเรื่องของความหรูหราของการออกแบบแล้วก็วัสดุดีไซน์ที่เขาใช้ คือความเป็น Pro Max ก็คือ Pro Max ครับมันเหมือนกับเราซื้อ BM Series 7 เหมือนกับเราซื้อ Benz S Class อะไรเงี้ยคือมันคือที่สุดของค่ายมันจะมีความหรูหราปาที่ที่ตัวธรรมดาให้ไม่ได้ ไม่ว่าจะผ่านมาแล้วหลายปี รวมไปถึงวัสดุของเขาที่เป็นตัว stainless steel เนี่ยนะครับมันจะมีผลดีในแง่ของการช่วยระบายความร้อน มีผลดีในแง่ของการที่ว่าเวลาจับถือไปแล้วเนี่ยมันให้ความแบบแข็งแรง solid แน่นหนานะครับรวมไปถึงความสามารถในการกันน้ำกันฝุ่นตัวมันเนี่ยจะกันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับ IP68 6 เมตร 30 นาที ซึ่งดีงามพระราม 8 มากๆนะครับหรือจะเป็นตัวปุ่มสวิตช์ซึ่งปุ่มเนี้ยจริงๆแล้วถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆเนี่ยไม่มีแล้วนะเขาจะเปลี่ยนเป็นปุ่มตัว Action Button กัน ปุ่มนี้เนี่ยมันก็เป็นดีไซน์ gen สุดท้ายที่มีแต่ถามว่าผมชอบแบบไหน ผมยังอยู่ทีม Action Button มัน custom ได้นะครับมันทำได้เยอะกว่าแต่เนี้ยสำหรับคนที่แบบว่าใช้งานแค่ mute อย่างเดียวไม่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเลยอ่ะนี่ก็เป็นข้อดีของเขาไปนะครับมีปุ่มให้ได้กด mute อยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับนี่คืออย่างที่2ครับที่รู้สึกว่ามันยังเด่นอยู่ในเรื่องของตัววัสดุมันยังเด่นอยู่ในเรื่องของตัวดีไซน์อย่างที่3ครับที่เป็นจุดเด่นของ iPhone 14 Pro Max มากๆก็คือเรื่องของตัวกล้องถามว่ากล้องของ 14 Pro Max ถ้าเราเทียบกับช่วงแรกๆที่เขาเปิดตัวมาแล้วเนี่ยนะครับดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมาก 14 Pro Max ตอนแรกเนี่ยถ้าคุณลองย้อนกลับไปดูได้เลยนะในคลิปแบบ 7 ข้อเสียของ 14 Pro Max อะผมด่าเรื่องกล้องไว้เยอะมากกว่าที่มันจะดีอะหรือกลับมาเป็นปกติได้อะก็คือสมัยที่แบบปลายๆของ 15 Pro Max แล้วก็ณปัจจุบันเนี้ยอันเนี้ยเริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้น อยู่ในเกณฑ์ที่สวยขึ้นแล้วกันผมใช้คำนี้แต่ก็ไม่ได้ทุกรูปนะก็จะมีบางรูปเหมือนกันที่ถ่ายมาแล้วก็ยังติดอมหม่นๆดำๆอยู่แต่น้อยลงกว่าเดิมเยอะมากดังนั้นณเวลานี้ผมพูดได้เลยว่า 14 Pro Max เป็นอีกหนึ่งสมาร์ทโฟนครับที่ถ่ายรูปได้สวย จุดที่ทำให้ผมประทับใจ 14 Pro Max เนี่ยไม่ใช่กล้องมันถ่ายมาแล้วสวย แต่ว่าที่ผมชอบ 14 Pro Max คือเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ที่ให้มาเซ็นเซอร์ที่ให้มาเนี่ยครบแล้วก็เป็นเซ็นเซอร์ใหม่ด้วยตัวหนึ่งก็คือเลนส์48 ล้าน แล้ว 48 ล้านมันดียังไง 48 ล้านมันสามารถที่จะถ่ายมาแล้ว crop ในเซ็นเซอร์ระดับ 2x ได้โดยที่คุณภาพ ไม่ได้เสียมากมายนัก แล้วก็สามารถเอาไปใช้งานในหลาย ๆ สถานการณ์ได้ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพเต็มความละเอียดแล้วมา crop เอาทีหลัง หรือเอาไปถ่ายแบบว่าให้มันแบบ bokeh เยอะ ๆ หน้าชัดหลังเบลอเยอะ ๆ มันก็ทำได้ นี่คืออย่างแรกครับ เลนส์หลัก 48 ล้านใส่มาให้ อย่างที่ 2 ตัวเลนส์ Ultra Wide กับตัวเลนส์ tele ของมันเนี่ยนะครับใช้งานได้จริง แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยนะครับ Ultra Wide เนี่ยเป็น Ultra Wide ที่มี auto focus แล้วก็ตัวเลนส์ tele เป็นเลนส์ tele 3x ซึ่งคุณภาพเนี่ยดีระดับหนึ่งอาจจะแบบว่าไม่ได้เก่งในการซูมไกลหรอกแต่ว่ามันก็มีข้อดีในความที่มันไม่สามารถซูมไกลได้ คือถ้าเป็น 16 Pro Max หรือ 15 Pro Max คุณจะต้องมีระยะในการถ่ายเนี่ยประมาณสัก 3 เมตรมันถึงจะ auto focus หรือโฟกัสให้ได้ แต่เลนส์ 3x เนี่ยมันอยู่แค่ประมาณแบบเมตรครึ่ง 2 เมตรมันก็โฟกัสได้แล้ว มันทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานได้บ่อยขึ้น มันสามารถทำให้เราใช้งานในเรื่องของการแบบถ่ายคนได้ดีขึ้น คือถ้าเป็นสายถ่ายคนเนี่ยผมว่า 3x ใช้ได้บ่อยมากกว่า 5x 5x มันคือสายถ่ายแบบวัตถุถ่ายวิวถ่าย close up นางแบบไกลๆอะไรแบบนั้นซะมากกว่าหรือถ่ายคอนเสิร์ตซะมากกว่าดังนั้นถ้าเป็นสายถ่ายคนคุณอาจจะชอบ 3x มากกว่าก็ได้ ส่วนกล้องหน้าเป็นความละเอียดเดิมเลยคือ 12 ล้านเหมือนเดิมเป๊ะไม่เคยเปลี่ยนแต่สิ่งที่มันพิเศษคือ ถ้าคุณไปซื้อซีรีส์ 12 หรือ 13 คุณจะได้กล้องหน้าแบบ fix focus 14 ซีรีส์ขึ้นไปเท่านั้นครับถึงจะได้กล้องหน้า auto focus และกล้องหน้าของ 16 Pro Max กับ 14 Pro Max เหมือนกันกับอีกอันนึงนะครับที่เพิ่งนึกออกเหมือนกันก็คือเรื่องของงานวิดีโอจริงแล้วงานวิดีโอของ iPhone เนี่ยมันดีมากๆอยู่แล้ว ถ้าเพื่อนๆเป็นสายแบบว่าเออชอบถ่ายวิดีโอไม่ว่าจะเป็นวิดีโอรีวิววิดีโอคอนเทนต์ TikTok วิดีโอ Reel ไม่น่าจะมีสมาร์ทโฟนตัวไหนเอาลงในราคา 20,000 บาท อันนี้พูดกันแบบแบๆเลยเพราะว่า iPhone มันคือสมาร์ทโฟนที่ถ่ายวิดีโอดีสุดทุกรุ่นอยู่แล้ว ไม่ต้อง 14 Pro Max ก็ได้ ผมให้ยัน 11 Pro Max เลย เอามาถ่ายเทียบกับ Android นะปัจจุบันนี้ก็ยังชนะ แต่ที่มันพิเศษกว่านั้นเลยคือ 14 Pro Max เนี่ยมันมีโหมดในการถ่ายวิดีโอที่เทียบเท่ากับปัจจุบันได้เยอะมาก ProRes แบบ 4K มันมีมาให้ Cinema Mode แบบ 4K มันมีมาให้โหมด Action มันมีมาให้ ซึ่ง 3 โหมดนี้ครับมันจะต้องเป็นรุ่น Pro เท่านั้นนะปัจจุบันถึงจะมี ถ้าคุณใช้งาน 3 โหมดเนี้ยซึ่งเป็น 3 โหมดที่หายากแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆเนี่ยนะครับใน 16 Pro Max มีอยู่ใน 4 Pro Max ด้วยและ 14 Pro Max คือตัวตั้งต้นที่ทำแบบนี้ได้ แต่ว่าก็มีจุดเล็กๆน้อยๆที่อาจจะต้องแชร์ให้ได้ฟังไว้ก่อนสำหรับบางท่านที่ชอบใช้งานวิดีโอ 4K 60 ถ้าเป็น iPhone รุ่นใหม่ๆ เช่น iPhone 15 Pro Max iPhone 16 Pro Max อะไรเงี้ยครับ ตอนนี้เราถ่ายวิดีโอ 4K 60 เนี่ย เราไม่ต้องมานั่งสวิชเลนส์กล้องอยู่แล้ว แต่ 14 Pro Max ถ้าเป็น 4K 60 สมมติคุณใช้เลนส์ Ultra Wide อยู่แล้วจะไปเลนส์หลักหรือจะไปเลนส์ซูมคุณต้องกดหยุดก่อนแล้วถึงจะไปใช้เลนส์หลักกดถ่ายได้ อันนี้คือบอกไว้ก่อนเฉพาะ 4K 60 นะครับ ถ้าเป็นสายแบบ 4K 120 อันนี้ก็ต้องไป 16 Pro Max อันนี้คือสิ่งที่เขายังไม่สามารถทำได้อยู่ณเวลานี้ อย่างที่ 4 ที่รู้สึกว่า14 Pro Max มันยังใช้งานได้ดีมากๆอยู่ก็คือความแรงของเขานะครับ ทั้งจากตัวชิป Apple A16 ทั้งกับตัว RAM ที่ให้มา6 กิกถ้าเราเอาคะแนน AnTuTu ณ ปัจจุบันนี้ไปเทียบกับ 16 Pro Max ความแรงมันก็จะห่างค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตัวของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้งานแบบว่าเกมแบบโหดๆเวอร์ๆหรือว่าเกมคอมพิวเตอร์ได้นะครับ แต่ถ้าคุณเล่นเกมบ้านๆอย่าง RoV อย่าง PUBG Free Fire Roblox หรือแบบเอาง่ายเกมที่ไม่ถึงขั้นระดับ Genshin นะครับ คุณสามารถเปิด 120 frame rate เล่นได้แบบฟินฟินฟินแบบฟินจริงๆนะครับ แล้วก็ 14 Pro Max จะใช้ชิปคนละตัวกับ 14 งงไหมคือถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ iPhone 14 อยู่แล้วบอกว่าอุ้ยพี่เล่นเกมกระตุกมากเลย เดี๋ยวก่อนอานนท์ ชิปคนละตัวกัน ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเวลาเราเล่นเกมใน iPhone 14 Pro Max มันถึงมีความต่างกับ 13 Pro Max แล้วก็ 14 ธรรมดามากๆ เพราะว่าชิปมันแรงกว่านั่นเองนะครับ ทีนี้การเล่นเกมที่เราไปทดสอบกันมากับแบงก์เกมจ๋านะครับ เกมอย่างเช่นพวก RoV อะครับที่เราไปลองเล่นมานะ ถ้าเราเทียบกับตอนที่เขาเปิดตัวใหม่ๆ ตอนนั้นน่ะอาการมันหนักมากนะครับ แต่ณเวลาเนี้ยไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรนะ อาจจะเป็นเพราะตัวเกมอย่าง RoV Optimize ให้หรืออาจจะเป็นเพราะ iOS 18 ที่มันอาจจะทำให้ตัวเกมมันมีเรื่องของการ boost performance ขึ้นมาเพราะมีโหมดเกมเพิ่มขึ้นมาถูกปะก็เลยเล่นเกม RoV ได้ดีขึ้นสำหรับผม frame rate ตอนเราเล่นเกม RoV ความแกว่งของเฟรมเนี่ยถ้าไม่ได้บวกกันโบ๊ะบะเนี่ยแทบจะไม่แกว่งเลยนะครับแต่ถ้าบวกกันโบ๊ะบะแกว่งลงมาเหลือประมาณ 105 115 วนๆอยู่ประมาณนี้แต่ว่าเกาะๆเลยเกิน 100 แน่นอนความฟินตอนที่เราเล่นดีมากๆแล้วก็ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยเวลาผมเล่น RoV ผมจะเล่นไม่ได้นานมากนะครับเต็มที่ก็ตา 2 ตาแล้วก็ค่อยหยุด pause ถ้าเป็น feel คล้ายๆผมอะความรู้สึกตอนที่เล่นเนี่ยเทียบกับ 16 Pro Max ไม่ต่างกันจะต่างกันก็ต่อเมื่อคุณเล่นเกมแบบนานมากๆเป็นชั่วโมงอะไรเงี้ยอันนั้นอะถึงจะพิจารณาหาพัดลมหรือว่าไปซื้อ 16 Pro Max แต่ถ้าเล่นเบาๆเล่นน้อยๆเล่นไม่ได้เยอะมากแล้วก็เป็นเกมระดับกลางๆ 14 Pro Max ถือว่าตอบโจทย์มากนี่คือสิ่งที่อยากจะคุยไว้ก่อนนะครับแต่ถามว่ามีข้อเสียไหมมีแน่นอนในการเล่นเกมเดี๋ยวไว้คุยอีกทีนึงนะครับสำหรับเกมระดับสูงแต่ว่าถ้าเกมกลางๆเกมบ้านๆณวันนี้ 14 Pro Max ยังไหวชิวอยู่สุดท้ายที่ทำให้ 14 Pro Max มันดูน่าซื้อก็คือเรื่องของตัวราคามือ 2 แล้วก็ความเสถียรรวมถึงความจุที่มีให้เลือกในตลาดเนี่ยค่อนข้างเยอะเริ่มจากอย่างแรกก่อนเลยราคา 14 Pro Max มือ 2 ตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 20,000 บวกลบนิดหน่อยสำหรับความจุ 128 กิกถ้าเพื่อนๆจะซื้อมาเล่นผมจะแนะนำให้ซื้อ 256 ที่แนะนำแบบนี้ไม่ใช่อะไรครับเวลามันผ่านมาหลายๆปีเนี่ย128 มันอึดอัดจริงๆผมพูดจนปากจะฉีกถึงหูตั้งแต่วันที่มันแบบขายแล้วผมบอกว่าเชี่ยอย่าซื้อ 128 ถ้าเป็นไปได้ก็หามือ 2 ที่เป็น 256 ซะนะครับซึ่ง 128 มาเป็น 256 เนี่ยเพิ่มตังค์นิดเดียวชีวิตดีขึ้นเยอะและมีให้เลือกเยอะมากในท้องตลาดนะครับ2 14 Pro Max อายุยังไม่ได้เยอะมาก 2 ปีสำหรับสมาร์ทโฟนเรือธงไม่เยอะเลยสภาพเครื่องกริบกริบแบตเตอรี่ที่แบบว่า 89% 90% หาได้ง่ายมากๆเวลาผมหาซื้อ iPhone 14 Pro Max ในตลาดอ่ะผมจะเจอสภาพสวยๆอ่ะเยอะมากนะส่วนสีก็แล้วแต่คนชอบเลยมีสีพิเศษอย่างเช่นตัวสีม่วงมีสีแบบสีดำสีขาวสีทองอะไรให้เลือกเยอะแยะมากมายดังนั้นนี่คือ 5 ข้อดีครับที่ผมกับทีมงานไปเจอมาว่าถ้าจะซื้อ 14 Pro Max มาเล่นในปี 2025 นั้นมันเป็นแบบนี้เพื่อนๆถ้า happy ก็ลองไปเลือกซื้อเลือกหาได้เลยแต่ใดๆก็ตามแต่ครับสมาร์ทโฟนทุกรุ่นบนโลกมันมีข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียนะครับข้อเสียของ 14 Pro Max มีไหมมีครับแล้วก็มีเยอะไม่ต่างอะไรกับข้อดีถ้าเพื่อนๆอยากฟังข้อเสียต่อก็ดูคลิปนี้ต่อแต่ถ้าแบบว่าโอเคพี่เคลิ้มละพอละกดปิดคลิปนี้ได้เลยข้อเสียอย่างแรกของ 14 Pro Max ที่คุณจะต้องทำใจให้ได้ก่อนที่จะซื้อคือมันเป็นพอร์ต Lightning ตัวสุดท้ายคือถามว่าพอร์ต Lightning เนี่ยมันควรจากเราไปตั้งแต่เมื่อไหร่ส่วนตัวผมนะพอร์ต Lightning ควรจะจากไปตั้งแต่สมัยแบบ 12อ่ะหรือ 11อ่ะตอนนั้นเนี่ยควรไปได้แล้วครับแต่ว่า iPhone มันยื้อไม่รู้จะยื้อไปทำไมแต่ผมเข้าใจเขานะที่เขาต้องยื้อเนี่ยเพราะว่า1มันคือเอกลักษณ์ของแบรนด์คือมันจะมีปัญหาต่อเนื่องมาถึงปัจจุบันที่เวลาเราไปเจอเพื่อนที่เขาใช้ Type C กันหมดแล้วพอมันเป็นพอร์ต Lightning อะครับมันอึดอัดในการที่เวลาเราจะหาสายชาร์จอะไรมาใช้งานเนี่ยมันจะวุ่นวายมากๆคุณเนี่ยต้องทำใจยอมรับไว้ก่อนว่า หลาย ๆ ครั้งชีวิตคุณจะลำบากเพราะคุณเป็นพอร์ต Lightning รวมไปถึงความเร็วในการส่งผ่านข้อมูลด้วย ถ้าคุณเป็นสาย production การที่เป็นพอร์ต Lightning คุณจะต้องมีอะแดปเตอร์แปลง ซึ่งราคาแพงกว่าทุกคน เพราะมันจะต้องผ่าน Certify MFI ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละคือรายได้ของ Apple และมันเป็นตัวจำกัดความสามารถหลาย ๆ อย่าง เช่น ความเร็วในการส่งผ่านข้อมูล Lightning มันส่งผ่านข้อมูลได้แค่ 480 เมกก็คือง่าย ๆ มันเหมือน USB 2.0 ที่เราใช้กันเมื่อ 20 ปีที่แล้วอะความเร็วเดียวกันเมื่อ 20-30 ปีที่แล้ว ในเดียวกันครับ iPhone 15 Pro หรือ 15 Pro Max Gen ถัดจากนี้ไป คุณจะได้ความเร็วในการส่งผ่านข้อมูลอยู่ที่ 10 Gigabit per sec เร็วกว่ากัน 20 เท่า รวมถึงผมในฐานะ Content Creator คือไมค์เวลาต่อเข้าไป ต่อให้มันมีหัวแปลง Lightning มันจะมีปัญหาเสียงไม่ค่อยเข้า ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ต้องระมัดระวังในการใช้งานพอร์ต Lightning ด้วยว่ามันก็มีปัญหาในด้านการหาหัวชาร์จหาในด้านความเร็วมีปัญหาในด้านการเชื่อมต่ออุปกรณ์ใหม่ๆในยุคสมัยใหม่ที่เขาออกแบบมาเพื่อ Type C ตัวนี้เป็น Lightning อยู่ก็จะวุ่นวายในเรื่องนี้ด้วย อย่างที่2ครับที่เป็นปัญหาในชีวิตผมมากๆ ตอนใช้งาน 14 Pro Max นะก็คือน้ำหนักกับความหนาโอเคความหนาเนี่ยเรามองผ่านได้เพราะว่าตัว iPhone ตัว Pro เนี่ยมันหนามันยาวมันใหญ่กันอยู่แล้วแหละอันนี้เป็นเรื่องปกติมากๆ เพียงแต่ว่าน้ำหนักของมันเนี่ยเยอะเกินไปเยอะเกินกว่าที่ควรจะเป็นไปเยอะอาจจะเป็นเพราะว่าเอ้ยเป็นวัสดุ stainless steel นะครับใครที่ใช้ 14 Pro Max อยู่คุณมาคอมเมนต์เลยว่าแม่งหนักหรือเปล่าหนักแบบว่าน้องๆ iPad mini แล้วอ่ะหนักกว่ามือถือจอพับ 2 ทบหรือ 3 ทบหลาย ๆ ตัวด้วยซ้ำอ่ะอย่างที่ 3 ที่เป็นข้อเสียมาก ๆ ของ iPhone 14 Pro Max ก็คือเรื่องตัวความร้อนตอนใช้งาน High Performance จริง ๆ อาจจะไม่ต้องถึงขั้น High Performance ก็ได้นะ ความร้อนก็ขึ้นสูงแล้ว แล้วก็ด้วยความที่ว่าวัสดุของเขาเนี่ยเป็น stainless steel ไม่ใช่ไทเทเนียมแบบพวกรุ่นใหม่ ๆ เวลาเราใช้งานอย่างเช่นพวกแบบตัดต่อวิดีโอถ่ายรูปกลางแจ้ง มันร้อนแบบรู้สึกได้เลย และยิ่งคุณไปเล่นเกมอย่าง PUBG หรือ Genshin ความร้อนมันจะสูงจนทำให้ performance เครื่องมัน drop ลง ซึ่งอันนี้น่ากลัวมาก ผมเริ่มจากการแบบเอาไปใช้งานอย่างเช่นเล่นเกมก่อนละกัน เพราะว่าน่าจะเห็นภาพกันได้ง่ายนะครับ การเล่นเกมใน 14 Pro Max เนี่ย ถ้าเป็นเกมเบาๆ อย่างเช่น ROV แล้วเราเปิดแบบ frame rate แบบประมาณแบบ120อะไรเงี้ย เล่นสักตา 2 ตาไม่รู้สึกครับ มันจะไปรู้สึกประมาณตาที่ 3 พอมันร้อนมากๆแล้วเนี่ยครับ frame rate มันจะ drop เยอะมากครับ ซึ่งถ้าเทียบกับช่วงแรกๆ ที่มันเปิดตัวมาเนี่ย ตอนนี้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะแล้ว แต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าแบบไปทัดเทียมกับพวก 16 Pro Max ได้ แต่ 14 Pro Max เนี่ยผมให้เต็มที่ 2 ตา แล้วหลังจากนั้นจะเริ่มร่วง ROV เนี่ยจริงๆแล้วไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่ ถ้าเป็นเกมอย่าง PUBG อ่ะถ้าเราเปิดกราฟิกเป็นสมดุลแล้วก็ frame rate เป็น120จังหวะที่เราเล่นไปมันจะร้อนจนเรารู้สึกได้ง่ายมากๆนะครับ อย่าง PUBG เนี่ยความร้อนสูงสุดที่เราวัดได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 45 ถึง 46 องศา คือเล่นได้ครับ แต่ว่าเล่นได้ประมาณแบบ 1 ตาแบบฟินๆน่ะแล้วก็แสงหน้าจอมันจะ drop หลังจากที่เราเล่นไปประมาณ 20 นาที ซึ่งถามว่ามันดีไหม มันก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะ เพราะว่าใน rate ราคานี้จริงๆแล้วถ้าเป็นสมาร์ทโฟน Android รุ่นใหม่ๆครับมันจะไม่เจอปัญหานี้กันแล้ว แต่ถ้าเป็น iPhone อย่างเช่น 15 Pro 15 Pro Max ก็ยังเจออยู่ แล้วก็มันดีกว่า 13 Pro Max ด้วย แต่ว่าด้วยราคาที่เราจ่ายไป 20,000 กว่าบาทอ่ะคุณควรจะได้การระบายความร้อนที่ดีกว่านี้ คุณควรจะได้อุณหภูมิการเล่นเกมที่ดีกว่านี้ แม้ว่าจะเป็นมือ 2 แล้วก็ตามแต่ และที่หนักที่สุดเลยในการเล่นเกมก็คือเกม Genshin Impact หรือเกมระดับสูงเวอร์อย่างเช่นพวก Zenless Zone Zero พวกเนี้ยคุณแค่ยืนใน map แรกๆอ่ะเปิดเข้าไปใน map เลยนะ ความร้อนจะพุ่งปี๊ดไปเลยครับที่ 46 องศา เทียบเท่าได้เลยกับการเล่นเกม PUBG ไปประมาณ 20 นาที และหนักยิ่งกว่านั้นครับ ตอนไปเจอบอส ตอนไปเจอมอน หรือว่าแบบ PVP หนักๆอะไรเงี้ยครับ สูงสุดที่เราวัดได้คือ 50 องศาครับ ซึ่งร้อนมากนะครับ ร้อนแบบแสบมือเอางี้ถ้า ใครชอบเล่นเกมระดับสูงเวอร์ๆอย่าง Zenless Zone Zero Genshin Impact แล้วไม่ได้มีห้องแอร์ให้มัน ไม่มีพัดลมให้มัน อย่าซื้อมาใช้ ไม่งั้นคุณมีปัญหาแน่นอน ผม confirm เลยว่าคุณมีปัญหาแน่นอน และไม่จำเป็นว่าจะต้องเล่นแบบระดับ 30 นาทีหรือว่า 40 นาทีถึงจะมีปัญหานะครับ ผมให้คุณเลย 10 นาที คุณมีปัญหาแน่นอนเลย เกมจ๋าบอกว่าตอนที่เขา test อะเขา test ในห้องแอร์นะเว้ย เล่นผ่าน Wi-Fi ด้วยนะ ยังร้อนแสบมือเลยอะแล้วถ้าคุณเล่นผ่าน 5G คุณเล่นนอกบ้าน คุณเล่นในช่วงที่มันแบบเนี้ยจะเข้าหน้าร้อนแล้วเนี่ยคุณแตกแน่นอน นี่คือสิ่งหนึ่งครับที่อยากมาแชร์ให้ได้ฟังไว้ก่อนว่าถ้าคุณใช้งานหนักๆหรือเล่นเกมกลางแจ้ง หรือไม่ได้มีพัดลมให้เขาคุณเจอปัญหาเรื่องความร้อนแน่นอน สุดท้ายที่หงุดหงิดมากๆของ 14 Pro Max เลยแบบอันนี้จริง ๆ เลยนะ ก็คือความจุที่เป็น 128 กิกอันเนี้ยผมบอกตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าแบบถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อ 256 อย่าซื้อ 128 ข้อเสียของเขาเลยนะ หลักๆ เลยคือมีความจุ 128 กิกวางขายอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งและทำให้ในท้องตลาดถ้าคุณจะซื้อมือ 2 มาเล่น คุณก็จะเจอราคาที่มันเย้ายวนจาก 128 แต่เชื่อผมนะครับต่อให้คุณสมัคร iCloud หรืออะไรก็ตามแต่ไม่พอยังไงคุณก็ต้องซื้อความจุ 256 มันถึงจะฟิน มันถึงจะได้ใช้งาน 14 Pro Max ในแบบที่ 14 Pro Max เป็น และมันจะมีบางฟีเจอร์ที่มันโดนกักไว้ด้วย เช่น ProRes ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนคงไม่ได้ใช้หรอก แต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากใช้ ProRes แบบเต็มที่ที่มันทำได้ก็ต้องเป็นความจุ 256 ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเออถ้าจะซื้อจริงมือ 2 มาเล่นเอา 256 ครับ เพิ่มเงินอีกนิดนึงจบกว่านะครับ นี่คือ 5 ข้อดีแล้วก็ 5 ข้อเสียหรือข้อที่เราไม่ชอบของ iPhone 14 Pro Max ในปี 2025 นะครับ โดยภาพรวมแล้วคุ้มค่าไหมในการซื้อมาเล่น ส่วนตัวผมนะ อยู่ในเกณฑ์ที่คุ้มค่า เพราะคุณได้อะไรที่มันใหม่มากๆ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอแบบใหม่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวกล้องแบบใหม่ ไม่ว่าจะเป็นโหมดในการถ่ายภาพแบบใหม่ และที่สำคัญเลยคือเซ็นเซอร์ที่มันให้มาทุกตัวถ่ายภาพสวยมาก ถ่ายภาพสวยกว่าเดิมด้วย แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำใจมากๆเลยอะถ้าจะซื้อมาเล่นน่ะ Lightning กับความจุ 128 สองเรื่องนี้ผมว่าเป็น 2 เรื่องที่คุณจะต้องแบบทำการบ้านกับตัวเองเยอะๆ อันนี้คือประสบการณ์การใช้งานครับในปี 2025 กับ 14 Pro Max นะครับ เพื่อนๆไหนที่ใช้ 14 Pro Max อยู่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์อะไรในการใช้งานมาแชร์กับพวกเราไว้ได้เลยวันนี้ผมตั้มลาไปก่อน สวัสดี สวีดัสชุบชุบบ๊ายบายครับ